สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาจารย์เคนโดกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการทีเด็ดบอลบอลเต็งเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับ ในวันพุธที่ 27 ตุลาคม 2564 ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ครับ ก็เช่นเคยครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆ จากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลบอลเต็งเคนโดโชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้ครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีนะครับ วันนี้ก็ 1 คู่ 1 ตัวเช่นเคยครับคู่อาก็เป็นการพบกันระหว่างยูเวนตุสนะครับพบกับซัสซาโอโลนะครับเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มของทั้งคู่เลยครับก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้พวกเขามีผ่านอะไรมากันละบ้างครับเริ่มกันที่ยูเวนตุสครับเจ้าบ้านฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของพวกเขาครับก็มีชนะซามโดเรียนะครับ3-2 ชนะเชลซีนะครับ1-0 ชนะโตริโน่ 1-0 ครับชนะโรม่านะครับ1-0 ชนะเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับ1-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับเสมออินเตอร์มิลานนะครับ1-1 ก็เป็นการชนะ 5 เสมอ 1 ครับส่วนฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของซัสโซโลนะครับพวกเขาก็มีแพ้ให้กับโตริโน่นะครับ0-1 แพ้อตาลันตานะครับ2-1 ชนะซาแลนิตาน่า 1-0 แพ้อินเตอร์นะครับ 1-2 เสมอเจนัว 2-2 และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับชนะเวเนเซียนะครับ3-1 ก็เป็นการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูก็เป็นยูเวนตุสชนะ 2-1 ยูเวนตุสชนะ 3-0 เสมอ 2-2 เสมอ 3-3 แล้วก็ยูเวนตุสชนะ 3-1 และครั้งสุดท้ายล่าสุดที่เจอกันนะครับวันที่ 13 เดือน 5 ปี 21 ครับก็เป็นยูเวนตุสบุกไปชนะซัสซูโอโลได้3-1 นะครับทั้งหมด 6 ครั้งเป็นยูเวนตุสชนะไป 4 ครั้งแล้วก็เสมอกันไป 2 ครั้งนะครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านยูเวนตุสครับลงเตะมาแล้ว 9 นัด ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 2 ครับได้ 13 เสีย 11 มี 15 คะแนนรั้งอันดับ 6 ของตารางขณะนี้ครับส่วนทีมเยือนนะครับซัสโซโลนะครับลงเตะมาแล้ว 9 นัดก็ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 4 ครับได้ 12 เสีย 12 มี 11 คะแนนรั้งอันดับ 13 ของตารางขณะนี้นะครับส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยนะครับ เลทเปิดมาวันนี้ครับให้ยูเวนตุสนะครับเป็นต่อลูกควบลูกครึ่ง -5 นะครับลูกควบลูกครึ่ง -90 ครับอยู่ต่อยูเวนตุสนะครับก็ได้เต็มเสีย 95 ครับส่วนอยู่รองซัสโซโลครับได้ 90 เสียเต็มครับส่วนสูงต่ำนะครับเปิดมาที่ 3 ลูกขาวนะครับ3 ลูกบวก 97 อยู่ต่อกับสูงนะครับก็เสียน้ำ89 ครับได้ 89 เสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำได้เต็มเสีย 97 นะครับส่วนราคาของครึ่งแรกครับเปิดมาที่ยูเวนตุสนะครับเป็นต่อครึ่งลูก -10 นะครับครึ่งลูก -90 อยู่ต่อกับยูเว่ครึ่งแรกนะครับได้เต็มเสีย 98 นะครับส่วนอยู่รองซัสโซโลครึ่งแรกได้ 90 เสียเต็มครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่ ลูกควบลูกครึ่งลบ10นะครับลูกควบลูกครึ่งลบ99อยู่ต่อกับสูงครึ่งแรกครับเสียน้ำ93นะครับได้93เสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้99เสียเต็มนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวขอเน้นบอลตัวเดียวไปที่ เลือกให้ต่อยูเวนตุสไปดีกว่าครับวันนี้อาจารย์มองนะครับจากฟอร์มของทั้งคู่ ดูแล้วยูเวนตุสทำได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับช่วงนี้ฟอร์ม6นัดหลังสุดของพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไปถึง5แล้วก็เสมอไป1ครั้งนะครับยังไม่แพ้ใครส่วนฟอร์ม6นัดหลังสุดครับของซัสโซโลนะครับพวกเขาชนะได้แค่2เสมอ1และแพ้ไปถึง3นะครับกับอาจารย์มองนะครับกับสถิติที่เจอกันนะครับเป็นยูเวนตุสที่ทำได้ดีกว่าตลอดนะครับวัวเคยค้าม้าเคยขี่แบบนี้อย่างที่อาจารย์เคยว่านะครับก็ฟุตบอลวันนี้ยังไงก็ยูเวนตุส3แต้มเต็มเป็นของยูเว่แน่ครับ2เกม3เกมหลังสุดที่เจอกันก็เป็นยูเวนตุสนะครับถล่มไป3-1ทั้ง2เกมเลยนะครับที่เจอกันอาจารย์มองว่าวันนี้ก็1เม็ดก็ยูเวนตุสมีแน่นอนครับ3แต้มเต็มเป็นของยูเว่แน่นอนต่อแล้วรุ่นเม็ด2เม็ด3น่าจะสบายกว่ากันเยอะนะครับดูแล้วซัสโซโลไม่น่าจะต้านทานไหวครับต้องมาเยือนด้วยนะครับวันนี้ อาจารย์จึงมองว่าให้ต่อยูเวนตุสไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลทีเด็ดบอลบอลเต็งเคนโดโชเดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้ขออาจารย์นะครับก็คือให้ต่อยูเวนตุสไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ส่วนเพื่อนท่านไหนนะครับที่อยากร่วมสนุกทายผลไปกับอาจารย์หรือว่าร่วมดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้หรือว่าจะสนับสนุนอาจารย์นะครับก็ add ไลน์กันไปได้ที่ @copa789 ที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้านะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมานะครับท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับในนั้น add กันเข้ามาได้เลยนะครับอาจารย์กล้าการันตีนะครับเว็บนี้ดีมั่นคง 100% นะครับตอนนี้ก็ ไประบบ auto นะครับฝากถอนรวดเร็วแล้วนะครับก็เว็บดีมั่นคง 100% ต้อง @copa789 นะครับส่วนท่านไหนนะครับที่อยากได้ คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์ก็ add ไลน์กันมาได้ที่ kendocoty789 นะครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับ add กันเข้ามาได้เลยครับสำหรับทีเด็ดบอลบอลเต็งเคนโดโชเดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวผมอาจารย์เคนโดโชเดี่ยวก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ